นิทานเรื่องกบสองตัว การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีกบสองตัวอาศัยอยู่ในละแวกนั้น หนึ่งในนั้นอาศัยอยู่ริมสนามลึกและใหญ่ ห่างจากถนนเล็กน้อย อีกตัวอาศัยอยู่ตามแอ่งน้ำริมถนน กบในบ่อน้ำมักจะพูดกับกบในแอ่งน้ำว่า ฉันอยากจะบอกคุณว่า มันจะสบายและปลอดภัยกว่า ถ้าอยู่ริมสนาม ทำไมคุณไม่ย้ายมาที่นี่ล่ะ อย่างไรก็ตาม กบในแอ่งน้ำก็ไม่ได้รู้สึกอะไร ฉันไม่สามารถออกจากที่ที่ฉันเคยอยู่ได้ นั่นคือสิ่งที่กบในแอ่งน้ำพูดเสมอ ในขณะเดียวกันแอ่งน้ำที่กบอยู่ ได้มีรถวิ่งทับบนถนนและกบเสียชีวิต นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า สิ่งเหล่านี้อาจเกิดขึ้นกับเราได้ พวกเราที่รู้สึกว่างานของเราไม่น่าสนใจ แต่ไม่มีความกล้าพอที่จะย้ายใหม่ ก็ต้องสูญเสียชีวิตไปกับสิ่งเหล่านั้น นิทานเรื่องกบสองตัว การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีกบสองตัวอาศัยอยู่ในละแวกนั้น หนึ่งในนั้นอาศัยอยู่ริมสนามลึกและใหญ่ ห่างจากถนนเล็กน้อย อีกตัวอาศัยอยู่ตามแอ่งน้ำริมถนน กบในบ่อน้ำมักจะพูดกับกบในแอ่งน้ำว่า ฉันอยากจะบอกคุณว่า มันจะสบายและปลอดภัยกว่า ถ้าอยู่ริมสนาม ทำไมคุณไม่ย้ายมาที่นี่ล่ะ อย่างไรก็ตาม กบในแอ่งน้ำก็ไม่ได้รู้สึกอะไร ฉันไม่สามารถออกจากที่ที่ฉันเคยอยู่ได้ นั่นคือสิ่งที่กบในแอ่งน้ำพูดเสมอ ในขณะเดียวกันแอ่งน้ำที่กบอยู่ ได้มีรถวิ่งทับบนถนนและกบเสียชีวิต นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า สิ่งเหล่านี้อาจเกิดขึ้นกับเราได้ พวกเราที่รู้สึกว่างานของเราไม่น่าสนใจ แต่ไม่มีความกล้าพอที่จะย้ายใหม่ ก็ต้องสูญเสียชีวิตไปกับสิ่งเหล่านั้น นิทานเรื่องกบสองตัว การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีกบสองตัวอาศัยอยู่ในละแวกนั้น หนึ่งในนั้นอาศัยอยู่ริมสนามลึกและใหญ่ ห่างจากถนนเล็กน้อย อีกตัวอาศัยอยู่ตามแอ่งน้ำริมถนน กบในบ่อน้ำมักจะพูดกับกบในแอ่งน้ำว่า ฉันอยากจะบอกคุณว่า มันจะสบายและปลอดภัยกว่า ถ้าอยู่ริมสนาม ทำไมคุณไม่ย้ายมาที่นี่ล่ะ อย่างไรก็ตาม กบในแอ่งน้ำก็ไม่ได้รู้สึกอะไร ฉันไม่สามารถออกจากที่ที่ฉันเคยอยู่ได้ นั่นคือสิ่งที่กบในแอ่งน้ำพูดเสมอ ในขณะเดียวกันแอ่งน้ำที่กบอยู่ ได้มีรถวิ่งทับบนถนนและกบเสียชีวิต นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า สิ่งเหล่านี้อาจเกิดขึ้นกับเราได้ พวกเราที่รู้สึกว่างานของเราไม่น่าสนใจ แต่ไม่มีความกล้าพอที่จะย้ายใหม่ ก็ต้องสูญเสียชีวิตไปกับสิ่งเหล่านั้น